สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าชวนมาทำซี่โครงหมูอบหวานกันค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องต้มซี่โครงของเราให้เปื่อยๆไปเลยจ้า ต้มให้เปื่อยแล้วเรามาทำน้ำซอสกันค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ซอสฝาเขียวเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสไปเล็กน้อยค่ะ เราจะเคี่ยวให้น้ำตาลของเราละลายนะคะทุกคน เปิดไฟแค่กลางๆพอนะคะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บจะอาจจะไหม้ได้ เติมน้ำเป็นซีอิ๊วหวานดำนะคะ เพิ่มสีสันให้เขาดูเข้มขึ้นนั่นเองค่ะ จังหวะนี้เราจะรอให้น้ำตาลของเรากับเครื่องปรุงของเรานะคะ เดือดเดือดผสมผสานกันให้เป็นเนื้อเดียวกันจ้า เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราใส่เหล้าจีนไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความเข้มข้น ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ซี่โครงที่เราต้มจนเปื่อยนะคะ ลงไปทับ ลงไปผัดด้วยเลยค่ะ เติมน้ำซุปของซี่โครงที่เราต้มนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำการผัดผัดค่ะ ผัดเพื่อให้ซี่โครงกับเนื้อเข้ากันนะคะ เติมซีอิ๊วดำไปเล็กน้อยค่ะ สีมันจืดไปนะคะ เราก็จะเติมซีอิ๊วดำไปเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็จะทำการอบอบไว้ค่ะ เพื่อให้น้ำเขาซึมกับซี่โครงมากยิ่งขึ้นนะคะ เปิดออกมาดูเลยค่ะ เราจะมาทำการชิมชิมก่อนนะคะ ชิมชิมชิมค่ะ ใส่เกลือป่นไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มให้เขาเข้มแล้วก็ให้น้ำที่เราผัดนะคะ หนืดขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ต่อจากนี้เราก็จะทำการเคี่ยวนะคะ เคี่ยวเพื่อให้น้ำตาลของเราอ่ะ เพื่อให้น้ำของเรามันหนืดหนืดมากกว่านี้นะคะ ให้น้ำเขาเป็นคาราเมลนั่นเอง เวลาทานแล้วจะได้อร่อยค่ะ น้ำเริ่มจะเป็นคาราเมลแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราจะเติมต้นหอมกับงาขาวนะคะ เติมไปเลยจ้า ผัดไปสองสามทีแล้วนะคะ ผัดไปสองสามทีแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน ดูสิ น่าทานมากๆเลย มาดูใกล้ๆกันค่ะ ซี่โครงหมูเปื่อยมากค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ซี่โครงอบหวานของเราจ้า น้ำเยิ้มๆ น้ำเป็นคาราเมลแบบนี้ ราดงาขาวไปอีกทีนึงค่ะ ตกแต่งให้เขาดูสวยงามค่ะ ว้าว น่าทานสุดๆไปเลย ใครยังไม่ทานมาทานกับเราได้นะคะ ตักข้าวรอเลย